อ้าวหมด5 ยกจัดไปครับ
เอา 5 ยก
จัดไป
4,000 บาทครับ แดงนี่ลูกศิษย์ของ ยอดมวยครับ มวยเงินแสนครับหนึ่งอุบล สิทธิเลิศชัยครับ ลูกพี่นี่ชกในสายของวันทรงชัยครับ ตอนนี้มาสร้างลูกศิษย์ลูกหาไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและก็ต่างประเทศครับ
มัน โอ้เยอะเยอะมวยหญิงมวยชายเยอะมากช่วงนี้
ส่วนน้ำเงินนี่ก็จากฝั่งน้ำยืน
ทีมงานสอสองสี ทีมงานเสียบป้อมทีมงาน นรถ
โอ้ศอกมาแล้วครับเจ้าเพชรอุทัยครับ แม่การเล่นของคมครับ
สุรศักดิ์ศรีคลามทำหน้าที่บนเวที
5 ยกนะครับ ไม่ยืนกันไม่ห่างครับแต่ยังไม่ออกอาวุธ นี่ยังไม่โดนครับอาจารย์สุรศักดิ์ศรีครามครับผู้ชี้ขาดครับ ตลาดหลักทรัพย์ก็ว่ากันไปครับการคาดการณ์ครับ มีทั้ง2 นิ้ว3 นิ้วก็ว่ากันไป แต่ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ3 นิ้ว
คือ
เป็นตลาดหลักทรัพย์นะครับ
กีฬาของลูกผู้ชายบนเวที
โอ้โหขวาโอ้เสียงดังฟังชัดนี่พยายามขวางครับทางด้านของตะวันใหม่ ศิษย์หนึ่งอุบลเอาเด้งซ้ายไปทีนึง ทำอะไรก็ไม่ค่อยถนัดก็ต้องแยกครับอาจารย์ สุรศักดิ์ศรีคราม นี่เดินสืบเท้าเข้าหาครับมวยซ้ายครับ ตะวันใหม่นี่พับในไปทีนึง ขณะที่เพชรอุทัยนี่ขวาครับ รอยสักที่แผ่นหลังเอาพับในเอาคืนด้วยซ้าย ซ้ายคืนมาไม่โดนครับ นี่มวยเวทใหญ่ครับเป็นแฟน ห้ามกระพริบตาครับ เอามา1-2มามันมาเอากะคืนครับเพชรอุทัยเอาโดนซ้ายซ้ายคืน เอาแล้วครับนี่แค่ยกแรกครับ เกมเปิดแล้ว
แดงนี่ไม่ว่าจะเป็นทีมงานศิษย์หนึ่งอุบลไม่ว่าจะเป็น อาจารย์สัจจาไม่ว่าจะเป็น
โอ้ศอกเอา
โอ้ ย
เพชรอุทัยเอาคืนด้วยซ้ายอีกทีนึง
วันนี้ท่านผู้กองวุฒิชัยเหล่ากสิการต้อนรับด้วยนะคะ
ชุดนี้นี่ท่านรองนี่หงายมือเอากระแทกขวาเอาทีมซ้าย
อ้าวอ้าว
เอาวืดครับเอาทีมทำลายจังหวะ เอาแล้วไม่แน่นอนแล้ว สถานการณ์แบบนี้ครับบนเวทีหมดยกที่หนึ่ง
ฝากข่าวคราวเปรียบมวยด้วยนะพี่น้องนะ เปรียบมวยเปรียบมวย ค่ายมวยทุกๆค่ายไปเปรียบกันค่ะ31 มีนาที่ว่าการอำเภอสำโรงนะ เปรียบ31 มีนาเพื่อที่จะชก2นัดเลย25 เมษายนแล้วก็8 พฤษภาคม ฝากมาโดยท่านร้อยตำรวจเอกพิชัยยุทธบุญตานะคะ นี่ อำเภอสำโรงนะ31 มีนาไปเปรียบกันส่วนศึกดาวรุ่งหนองคับคาเปรียบ4 เมษาเปรียบ4 เมษาชก13 พฤษภาศึกดาวรุ่งหนองคับคาหนองคับคาท่าคอเป็นจลักจ้าไปเปรียบกันค่ะ วันเวลาดังกล่าวค่ะ
เอานพชัยเล็กครับแจ้งยอดเลยนะครับนพชัยเล็ก
คู่ต่อไปขึ้นมารอครับคู่ต่อไป
คู่ต่อไปนี่หลักหายสอเด่นชัยกับจามจุลีเล็กนะครับ จามจุลีเล็กแจ้งถึง 3,500 หลักหายสอเด่นชัยเก็บมา มานั่งรอครับมานั่งรอครับ โอ้มวยนี่
หมดคู่สำคัญแล้วนะจริงๆ
ช้าแทบทุกคู่นะครับ
หัวหน้าคณะจริงๆไปที่อื่นอีกมีแต่คนอยากชกนะ ยกสองครับ
นี่ซ้ายครับฝั่งแดง นี่พับในเอาหมัดคืนมาเพชรอุทัยเอาแข้งซ้ายตาม เอาแล้วแม่หนักๆมาแล้ว นี่ขยับครับไม่เอาปืดเอาโดนบังครับแม่เพชรอุทัย โอ้ไม่ธรรมดาครับเอาแลกวงในของ เทครับเพชรอุทัย เอาวันใหม่ครับ ตั้งลำใหม่สืบเท้าเข้าหาครับขยับ หมัดซ้ายไปเอาสองมา แข้งขวามาเพชรอุทัยเอาซ้ายไปตะวันใหม่ เอาเบียดแล้วครับวันนี้ เดินเตะครับ เอามาหนึ่งสองคืนอีกแล้วสองไป เด้งซ้ายยัดขวามาซ้ายคืน เอาแยกครับ มวยเวทใหญ่นะ ขยับครับตะวันใหม่ เพชรอุทัยขวา
ยกสองครับยกสอง
นี่พอหันหน้าเข้าหากันซ้ายกับขวานี่ก็เป็นทางเดียวกันครับ ดูว่า
ให้รีบเผด็จศึกเลย
ใครจะแม่นครับนี่ขยับยังไม่ออกเอาที ขยับขยับครับตะวันใหม่ครับ ขณะที่เพชรอุทัยนี่ก็ตั้งรับจับทางครับคอยดึงจังหวะสอง วันที่ 4 เมษายนนี่เจอกันที่ตลาดเมืองโรจน์นะครับ
อย่าพลาดรายการใหญ่รายการใหญ่
ข้ามปตทน้ำอ้อมครับ
สทองเสียบุญ
ซ้าย เอาสองเอาสองคืนแข้ง
โอ้ยโอ้ย
เอาขวางรวบเสียบขวาเอาแยก
โอ้โห
เดินครับตะวันใหม่ ต้องบอกว่า มวยเดินครับยุคนี้ครับแม่ถูกตลาดครับมวยถอยนี่ไม่ค่อยถูก เพชรโฟกัสนี่ก็ ถอยบ้างนะ ชิงแชมป์คู่เอกช่อง 7ก็ดราม่าอยู่นะครับ ฝั่งน้ำเงินก็มีทั้งปลากุหลาบขาวลูกป่ามงครับ เดชอุดมแล้วก็นับยืนครับ
ทีมงานสสองสิงห์ แดงก็มีหนึ่งอุบลพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหา ในทีมงานวันนี้มากันเยอะ
โอ้ขวาเพชรอุทัยครับ
โอ้ย
หมดยกสอง
สองยกผ่านไป
เอาคู่ต่อไปมานั่งรอครับคู่ต่อไปครับด่วนเลยครับ
ด่วนเลยด่วนเลยหลักหายกับจามจุลีเล็ก
โอ้ ไม่มีมองกลับไปแล้วเห็นนักมวยไม่ค่อยมีครับคู่ไหนก็ประกาศทุกที
คือบ่เห็นเนี่ยเป็นตัวอย่างไง
โอ้
ชื่นชมเลยนะ
นี่จามจุลีมาแล้วจามจุลีมาแล้ว
เห็นในชื่นชมเลยนะจากสองสามคู่ให้นั่งทาทั้งเวทีแบบท่าทางนึงเนี่ยนะ
หลักหายครับหลักหายมานั่งรอเลยครับหลักหาย
เพราะว่าเราประกาศไปนี่จะเกือบคู่สุดท้ายแล้วนะ แต่ช้าอยู่ก็ที่คู่มวยนะเลย ยกต่อไปยกที่3แล้วนะ เริ่มกระเถิบเข้าสู่โหมดคู่สำคัญสำคัญทั้งนั้นนะ3-4 คู่ที่เหลือนี่ 4-5 คู่ที่เหลือนี่ ท่านก็แจ้งยอดกันล่วงหน้าเลย ตอนนี้ที่วางไว้ หาหมออีแดง 5,000 เทียนงาม 3,000 จามจุลีเล็ก 3,500 ผู้ต่อสู้ท่านได้ฟังแล้วก็ รีบๆมาวางค่ะ หมดเวทียก3
คู่นี้ถูกคู่นะครับเอาแทงให้สูงแทงให้สูง เดี๋ยวจะเป็นแม่ไม้ทำลายพันครับ พยายามขยับครับตะวันใหม่ครับมวยซ้าย ซ้ายไปเอาศอกเอาศอกครับโอ้โหมีศอกครับเพชรอุทัยเอาศอกกับเขา เอาไม่เอางัด ปัดมา เอาศอกขึ้นไปครับโอ้โดนแล้ว
เออ เออ
ขวามาติดบัง เอาแล้ว ยังเหนียวยังเหนียว ซ้ายวืดเอามา ศอกเอาศอกขึ้นเอาใครจะเหนียวเอาขวาก็ซับเอาศอกขึ้นมา
เอาเลยเอาเลย
เอาแล้วแม่ศอกไม่มีโดนครับเอาเจาะล่างแทงบนเอาศอก เอาติดที่หน้าบ้านตัวเองนะครับเพชรอุทัยตอนนี้
ทีมงานเชียนงามที่ประชาสัมพันธ์ทีมงานเชียนงาม
เอาจอบไปเรื่อยโดนปัดขึ้นเอามา โอ้เน้นไปที่ขาขวาของเพชรอุทัยครับ แม่ดูว่า เอามาเอาเจาะมาอีกเอาลูกหมูชักจะขึ้นแล้วเอาแล้ว มา
โอ้ย
โอ้อยู่ไม่อยู่
หัวใจหัวใจ หัวใจ เนี่ย
โอ้สลับเป็น
เละเลยโอ้โหเดือดจริงพี่น้องเดือดจริงคู่นี้
ฟันห้ามหยุดห้ามหยุดฟัน เอาเจาะเข้าไปอีกเอา โดนเอางัดมาคืน
เอาเลยตะวันใหม่ เพชรอุทัย
เดินครับเพชร
ยกสาม
ตะวันไปครับแต่เพชรอุทัยยัง
ตะวันใหม่แดงเพชรอุทัยน้ำเงิน
จังหวะสองอยู่เอารวบ้
โอ
เอาแล้วตลาดหลักทรัพย์
โอ้โห สู้กันเดือดเลยครับพี่น้องนี่
โอ้หน้าตาแดงกล่ำด้วยกันทั้งคู่แล้ว
สู้กันเดือดเลย โอ้
แต่ยังเหนียวครับเอาแต่ไม่ทราบว่าอยากจะเหนียวมันหน้าไหม
เหนียวเหนียว แต่อย่าบอกว่าเหนียวนี่นะไม่เกี่ยวกัน
เอาฟัน
ยกสาม ตะวันใหม่เพชรอุทัย
ยกสามครึ่งทางนะครับครึ่งทางที่สามไม่อย่าปรับบ่อยครับไม่ ผมขี้เกียจปรับเสียงตัวเอง ตั้งไว้เลยครับไม่ จะได้ปรับเสียงตัวเองใส่ เอา
ยกสามครับ
เดินครับ โอ้เอาล่างกับบน เอาเจาะไปอีก เหนียวไม่เหนียวยัง
โอ้โหเดือดเลยวันนี้โรงเรียนบ้านจานภูผาหมอกกันทะลักเราอ้าวเดี๋ยวตามต่อพักก่อน หรือว่าทานมันเหมือนตัวเหรอ เปลี่ยนทานเหมือเจ้าหน้าที่เทคนิคเปลี่ยนทานเหมือ
คู่นี้บ่เป็น โบนัสสิแตกอยู่บนคู่นี้มันคือเหตุกันแห้ง
โอ้ กองกลางไป4,000พี่น้อง5 ยก เอาติวเข็มระบาดนี่ทีมใหญ่ทั้งคู่บ้านี่ อาจารย์แหลมเนี่ย ร่องใบเนี่ยปวด ทีมงานหนึ่งอุบลเนี่ย ตามเงื่อนกับทีมงานสอสองสิงห์ทีมงาน อาจารย์กุหลาบขาวเอาเลย ขอบคุณสำหรับคู่ต่อไปที่ขึ้นมานั่งรอให้เห็นหน้า อย่างท่าทางบ่าเฮาพร้อม นี่มันต้องได้มาตรฐานแบบนี้นะ คู่ต่อไป ไอ้เฮ็ดให้เป็นมาตรฐาน
เอารางวัลพิเศษ มาหรือยังหลักหาย เอามาวางด้วยครับหลักหาย 3,500 ครับ
ส่งยอดส่งยอด
น้ำเงินวางแล้ว 3,500
โอ้ เอาให้น้ำแล้วก็ติวกันมาแล้วทั้งคู่ ยกต่อไปยกที่4แล้วครับ ตะวันใหม่เสร็จหนึ่งอุบลนี่แดง เพชรอุทัยสอสองสิงห์น้ำเงิน มิตรภาพของมวยไทยครับเกมกีฬาก็คือเกมกีฬา ยก4ครับมาดูมาชมมาตามสุรศักดิ์ศรีกรามขึ้นทำหน้าที่บนเวที ตะวันใหม่แดงเพชรอุทัยน้ำเงินยก4ตามต่อเลย ความมันเชิญ
เอาโอ้โหแรกเอา
โอ้
โดนเหมือนกัน
นี่
โอ้โหซ้ายเอา
โอ้ย
ต่างคนต่างฟัน ตู้เอา
นี่ มันเป็นโปรโมเตอร์เดี๋ยวคนสิจกให้เลยนี่เดือดจริงๆวันนี้ คู่นี้ มวย FC ของเราเนี่ย
โอ้ซ้ายไปตะวันใหม่โอ้โห
ยาฉีดยาฉีด
เอาแล้วหัวอย่าต่ำนะหัวอย่าต่ำนี่จอไปอีกครับตะวันใหม่เอาทนได้ทนไปเอาคืนมาซ้าย
เอาใครจะ
เอามา
ใครจะอึดใครจะทน
นี่เดินขยับครับ นี่สับไปเรื่อยครับไม่ว่าจะเป็นพับนอกพับในครับตะวันใหม่ เพชรอุทัยครับแม่ต้องบอกว่า เอาโดนบังเหมือนกันครับตะวันใหม่
โอ้โห
อย่าบุกเพลินครับ
โอ้ใจมันเกินร้อยใจมันเกินร้อยโอ้
ดูว่าเก็บไปปลายเป็นยังไงครับเพชรอุทัย นี่ชกมาก่อนเอาโดนซ้ายเอาขวาไปเอาเชียร์ไม่เอวเชียร์ไม่เอาโดนซ้ายอีก ผู้กองพุทธิชัยเรากสิการครับวันนี้มวยอุบลไม่อยู่ครับมากันทะลัก
เสียนพรัตน์บินด้วย
ซ้ายอีก เอาสองมาเอาคืนด้วยซ้ายไปเหมือนกัน
ยกสี่
อย่าบดนะยกสี่นะ บนเวทีบนด้านล่างนี่เบานะ
ข้างบนหมดด้านล่างก็หมดเหมือนกันแล้วในทีนี้ ห้ามหมดห้ามหมดทั้งคู่ ตะวันใหม่แดงเพชรอุทัยน้ำเงิน
อย่าถอยเยอะครับเดี๋ยวเป็นเพชรโฟกัสอีก เดี๋ยวนั้น มวยยุคนี้สมัยนี้ต้องเดินต้องอัดครับ
ต้องเดินต้องเดิน ออกอาวุธ
อาจารย์สุรศักดิ์สิงห์โอ้ซ้ายเต็มๆไปอีก มาตามเอามาคืนมาเอาซ้ายไปลูกหนักครับ
โอ้ย
ลูกหนักของตะวันใหม่ครับ ต้องบอกว่าซ้าย นี่ลูกพี่นี่จอมฝีมืออยู่แล้วหนึ่งอุบลครับ นี่วันนี้ก็ถือว่าถอดแบบมา
แชมป์เข็มขัด5 เส้นนะเพื่อนหนึ่งอุบลเนี่ยไม่ธรรมดานะตอนนี้ลูกชายแสนเฮงนี่กำลังโรดนะ วันนี้ส่งเข้าประกวดหลายคน เอา เจ้าตะวันใหม่นี่ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นใหม่อยู่นะเนี่ย แดงเพชรอุทัย ยกสี่ 4,000ไปกับ
ต้องบอกว่าซ้ายแต่ละดอกของตะวันใหม่ครับ ของฝากจากฝั่งอุบลครับ เด็กในเมืองครับฝั่งแดงน้ำเงินนี่น้ำยืน นี่ซ้ายพยายามรวบ ขวาไปทีหมดยกที่สี่
สี่ยกใหญ่ๆผ่านไปค่ะ โอ้ แต่ละคน การออกอาวุธทั้งเวทีโอ้ละอุมากพี่น้อง ขอบคุณแฟนหมัดมวยขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะพี่น้องทางบ้านด่านภูผาหมอกกันทะลักใกล้เคียงแฟนมวยเซียนมวยเดินสายนะคะวันนี้บรรยากาศของ ศึกผ้าป่ามหากุศลค่ะเวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านด่าน ตำบลภูผาหมอบกันทะลักนะคะขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านทุกคนโดยโปรโมเตอร์ของเรา ท่านนายกสนธยาตาทุวันและก็ท่านผอ.จิตรากุมพันธ์นะคะ ครับ ครับครับ คู่นี้นี่เข้าตาแล้วล่ะบอกเลยเข้าตาแล้ว นี่ผู้ดูเดือด บอกเลยว่าอีกหนึ่งยก ขอบคุณท่าน ชัยชนะสิงห์สอมท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสำราญ จะมอบให้กับคู่นี้คุณรุ่ง
โอ้
ดูเดือดคนละ500นี
อ้าว่
แล้วก็ท่าน
เจ้าเพชรสมหมายนี่ติวเข้มอยู่ตอนนี้
ติวเข้มอีกหนึ่งยก และท่านอาจารย์ปักสอนใจ จะมอบรางวัลให้กับนักมวยด้วยนะก็เรียนเชิญไว้ล่วงหน้า ยกสุดท้ายครับ เชิญ มีรางวัลนะดูเดือดนะคนละ500 บาทไป ชกประทับใจนี่ทำดีมีรางวัลอยู่แล้ว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรา
โอ้สายมาอ้าวแลกแข้ง นี่เกมยก5ยกสุดท้าย 4,000 บาทครับ
ยกสุดท้ายดูเดือดแล้ว นี่ บอกเลยทำดีมีรางวัล
โอ้สายหนักๆไปอีกเอานายเอาเด้งขวาไปเพชรอุทัยยัดเอาตั้งกำแพงเอาศอกตามเอาเด้งซ้ายใส่
โอ้โห ตะวันใหม่แดงเพชรอุทัยน้ำเงิน ยกสุดท้าย
นี่พยายาม
โอ้
กำชับชวนรุ่นพี่ทะเลาะครับ ตะวันเอาซ้ายไปครับแข้งนี้ เอาซ้ายมาอีกเอาว่ายังไงเพชรอุทัย เอาประสานแข้งขวามา เด้งซ้ายไป แยก
ยกสุดท้าย ตะวันใหม่สิทธิ์หนึ่งอุบลนี่แดงเพชรอุทัยส.สมศรีน้ำเงิน โอ้
เอา
ใส่กันยันยกสุดท้าย
ส่งสัญญาณแล้วครับน้ำมันน่าจะเหลือเอาโดนแข้งคืน เกมช่วงปลายยกสุดท้ายครับ
โอ้เดือดมีรางวัลคนละ500นี่ โอ้ ประมาทไม่ได้นะประมาทไม่ได้นะเวลาที่เหลือ
เดินอย่างเดียวครับเอามา ศอกไป
เวลาที่เหลือทำได้ทำเลย ตะวันใหม่เพชรอุทัย
มั่นใจเลยครับตะวันใหม่เอา มั่นใจทั้งคู่แล้ว
แต่บอกเลยนะคู่นี้ รับคนละ500นะดูเดือนนะจากท่านนายก ชัยชนะสิงห์ซอมนะ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสำราญ จบครับรอผลค่ะ สุรศักดิ์ศรีกาบอกขอโทษขออภัยกัน มาที่วรกฤษจันทราพร ไปที่ทีเด็ดสายธโน ไปที่ร้อยตำรวจเอกวิโรจน์สารคาม
ชูมือให้กับวันใหม่11อุบล
ยินดีด้วยครับ
ไม่แน่อาจจะมีภาค2